วันนี้ขอให้สมหวัง วันนี้ขอให้สมหวัง สุขังพลังเถิดน้องพี่เกษมเปรมปีให้ท่านสุขี มีชัยขอให้ท่านสดใสสมหวังตั้งใจโอ้ยในมโนขอให้ท่านสุโขมีตึกหลังโตนั่งโชว์สบายมีตึกหลังโตนั่งโชว์สบาย มานี่มือนี้มาหาบ้าน บรมครูหมอลำในมือนี้ กับคุณแม่ทองแปน
การกินการอยู่การแม่ไปนี่ระวัง
อืม
บางเทื่อน้ำสิแม่ก็กินน้ำแม่ซื้อไป
อืม
กินน้ำเขาก็บ่ได้ เขาก็ปิดเขาก็เอามาใหม่ๆให้เฮาดอกเฮาระวังอาจจะอยู่ในแก้วในหยังคนดังเขาอิจฉา
อ่า ครับอืม
เฮาก็ระวังเอา
อืม
อัน การกินการอยากอาหารการกินเขาส่งมาถึงแม่ก็เอาปลาแดกตอนแม่เนี่ย เขามาให้ตอนหนึ่งแม่ก็กินก็แล้วไปเฮาจังมากินหม่องใหม่
อืม กินหมองไม่สิ
บางเทื่อก็มากินเฮือนเฮา
ครับคนมันก็มาทุกรูปแบบเนาะ
มันเฮาต้องระวังเอา
กันดีก็แก้
กันดีก็แก่นะ
ถ้าแก้แล้วมันแก้บ่ทันคือว่า
ถ้าคน วงการของเฮานี่ล่ะมันจ้างเฮาบ่
อืม
ถ้าอีนี่ตายกูก็จะเบิดงานมันสิว่ามันบ่
เออมันเป็นลักษณะนั้น
มันบ่ได้คิด แม่บ่ได้คิดไกลๆได้แม่คิดไกลๆเป็นเนื้อเป็นไขคนว่ามันจังซั่นจังซี่แม่ก็บ่กิน
อืมอืมอืม อืม
แม่ก็บ่ได้คาร่ำแม่บ่กิน
อืมอืมอืม
แต่แม่ก็ถือมาคันกินก็กินดอกตอนนึงตากแห้งแดดๆตากแดดแห้งๆเมื่อกี้กินตอนนึงเฮาซื้อมากินเอง
เออ โอ้บ่ต้อง
คือความระวัง
อืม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 
บ่แน่นอนไหนคนเนาะกับหนึ่งคนมาถ่ายรูปแล้วมาขอกอดขอบายนี่ก็โอ้ย
อืม
คันสิเว้าไปหลายเขาก็สิว่าเฮานี่ยิง
เออพันเทว่ายิ่งเต็มโต
เฮา ก็ระวังเอา
อืม
ลูกเฮาก็อยู่นี่ยังอยู่ดอก
เออ
ก็คนไทบ้านนำกันเขาก็บ่เสียหยังเฮาติแม่เพิ่นว่า
เออเนี่ย
ก็คิดนะ
อืม
ผู้เฒ่าผู้โตคือจังเฮานี่ล่ะ
ครับ
มาถ่าย
ถ้าระวังไว้ดีที่สุดนั่นแหละครับเออ
70 ปีนะ100 ปี103 ปี107 ปีมีเบิด
บู๊ย
มักแม่สั่งไว้กูสิตายเอามาให้กูเบิ่งแน่ 2-3 มื้อกับผู้เฒ่า
อืม
107 ปีแม่ใหญ่นั่น
โตโต
ก็จ้างไปเบิ่งกับลำไว้พอให้เรา
เออ
สันดอกจังค่อยพอได้กินได้อยาก
โอ้ ครับ โอ้ยกสาธุน้ำละปานนั้น
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาทุกมื้อทุกวัน
ต้น
คันลำอันวงใหญ่ๆ ก็ได้หลายกว่าเก่าอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็เมื่อยหลายกว่าเก่า
เออ
เพราะว่าเฮาเป็นตัวหลัก
ความรับผิดชอบมันหลาย
คือบักฮัดจังซี่มันบ่เวลาบักฮัดลำบักย่นมันก็หนีได้ลงไปตาราง
อืม
เวลาบักย่นลำบักฮัดมันก็ลงนี้ได้คอยนะบักนี่ลำก็เป็นยืนกบบักนี้ลำก็ไม่ยืนกบ
เออ เป็นตัวอย่างตลอด
อยากเกี่ยวมากบ่ได้เกี่ยวโอ้ยหาต่ำมือทน มันซุมากินแห้งนอทนตัว
กินเนี่ยกูเฒ่าสิ
คันบ่เฮ็ดจังซั่นก็บ่ได้เพราะว่าเฮาหนีบ่ได้เพราะว่าเฮาเป็นตัวหลักเขาจ้างเฮา
แมน
ต้องยืนสู้
เออ
จนถึงเวลาจนจบ
แต่ว่าตอนหนาวิธีแล้วห่วยอารมณ์เนี่ยบรรษาสำรอยบ่ได้บ่ธรรมดาเด้
คนละม่วนรับกับเจ้าเนาะมื้อนั้นโอ้ยก็ว่าคือบ่มีผู้เจ้าพาเปล่าอีกแน่นอนก็ว่า
เออนั่นแหละ
กันว่าอีกก็โชว์เด้งโดดแล้ว
โอ้
หอดเจ้ามา
เนาะ
มีเล่านี่ได้บ่ดับมันนั่นดับเดี่ยวบ่ได้ถึงตายเนาะ นิ้งหน่องก็ตายมันบ่
ตายเว้ย
แนบก็ตายนพดลก็ตาย จอยจอยซ่าซ่า
จอยก็ตาย
ก็เหลือแต่เล่าอยู่ตัว
นิดหน่อยก็ตาย
แล้วมีเสน่ห์มองได้มองแล้วยิ้มมองแม่มักแล้วยิ้มออกตาแล้วโอ้ยแม่มักยัง แล้วยิ้มกัน
ยิ้มเนาะบ่เคยเด้อบ่เคยบ่เคย
มันบ่คือหรอกเพราะว่าเฮามันแสดง
เออ
บทเฮาแสดงมันก็มี
เออ
แม่นี่เขาก็มัก แบบมีเสน่ห์
เออเออเออ
แบบเว้าก็มักแบบป้อยเขาก็ยังว่าป้อยม่วนเด้ บ่ม่วนซื่อๆนี่นี่ป้อยก็ม่วนห้าต่ำมือแม่ว่านะแม่ก็บอกแต่ห้าต่ำเนาะ
ห้าต่ำ
บ่ป้อยนายกก็ห้าต่ำมือ อันนี้คือความป้อยตลกแม่และห้าต่ำมึงจะแม่ก็ป้อยพวก FC ห้าต่ำสูแม่ก็ว่านะ
ห้าต่ำสู
แนวเฮาก็อายุหลายแล้วเฮาก็สูก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ถือว่าเป็นกันเองทะลึ่งกันไปเลยนะ
ก็ว่าในโครงการเจ้าของนี่อาชีพเจ้าของนี่คือว่าสิเศร้าเป็นบ่
ห่วยบ่ฮู้เศร้าเด้อแม่แม่มัก แม่มีแต่
คือเสียวจนไปบ่ได้จริงบ่
พุ่นแล้ว80ก็ยังสิอ้ายอ้ายได้ยัง
ซักไม่กันนั่นล่ะซักไม่กระเท่าแห่งสิเป็นแต่จากหัว
ก็ว่าเมียต้องแฟนมันยางบ่ได้ก็จะเอามานั่งเก้าอี้รับบ่ได้ว่าเนี่ย
โอ้ยยังเงาพูดเลย กูสิเป็นแต่หัวภาพนั่นออกมาว่า
เขาเฒ่าพ่อตายพ่อเขาวัดมันบางคนมันก็ว่าตัว
เออ
มึงเขาทอกูบ่วัดกูเขาไปกูท่านเสาสลาจังตัวใดต้นกูท่านกระเบื้องปูสลาจังตัวใด
เออ
ปูนกูมาเทมันหยังกับพิจกูมึงมาบอกกูเขาวัดกูเขาไปหาพองบ่วัดเขาไปยามไรหลวงพ่อกระดากูยามนั้นแม่ก็บอกกูสิตลกไปเนาะ
เออ
แต่เรื่องท่านเอาท่านอีหลีอยู่
อืม
ยามเขามีเขาก็ท่านไว้ยามเขาบ่มีเขาก็บ่ได้ท่านแล้ว
อืมครับก็ธรรมดา
เขาไปวัดนั่นก็ท่านพันหนึ่งวัดนี่ก็ท่านพันหนึ่งก็ท่านปันไดเนาะ
อืม
ลำในวัด
ก็สิท่านให้เพิ่นเบิดตัวมันก็บ่แม่นน่ะเนาะ
ไม่
ก็ท่านในความพอใจเจ้าของนั่นล่ะก็ตามที่เฮามีล่ะ
พระบางองค์ก็โทรมาซอยแน่แม่ใหญ่ท้องแปนก็ซอย10,000ไป
เออนั่น
พุ่นตั้งเสาศาลาอยู่ข้องหาดข้องเหินอรัญญประเทศก็โทรมา
บู
ก็ซอยไป
เอ
ยามเขามีบ่เสียสัจจะเพิ่นนะ ยามเขาบ่มีก็บ่ได้ซอยแล้วก็บอกคือ
ครับ เอาอันนี้ก็คือความบอกความจาของแม่ทองแปนเด้อพี่น้องเด้อแล้วเว้าแบบกันเองกันเอง
เว้าแบบแป้นๆเว้าแบบแป้นๆวันนี้
ฟังแต่ว่าใจสู้ขนาดไว้
สู้คักแม่มันถูก
เออ
ทุกข์จนบ่มีเสื้อผ้าอาภรณ์นุ่งพุ่นนะลูกก็ได้หลาย
โอ้ย
อันเงิน บาท10 บาทที่ให้ค่าไฟก็ไปขอเขาเขาพี่ให้ขึ้นมาเออมึงชัวร์ก็ว่าโอ้ยกูจำบ่ลืมเลยข่อย
เอาเงินโยนให้อ่ะ
เนี่ยไหนก็บ่ผู้ใดดอกพี่นางเจ้าของนี่ล่ะ
เอา
บัดห้าข่อยร่ำข่อยรวยขึ้นมา ข่อยให้ซื่อๆตั้งหมื่น 20,000ตายไปก็ข่อยจัดศพอีก
เออ เนี่ย โอ้ยน้องแม่
บัดข่อยขอค่าไฟสมัยนั้นข่อยบ่มีเนาะ
อืม
เพิ่นก็มี
ผลบุญที่เจ้าสั่งมันก็เป็น
เพิ่นก็มีรถมีเรือขี่
จังซี่ล่ะแม่เอ้ย
อันพี่นางขอยืมเงินแหน่ข่อยบ่มีเงินค่าไฟ
อืม อืม
ค่าไฟก็บ่หลายดอก10 บาท10 บาทใบใหญ่ๆนะใบ10ใหญ่ๆ
โอใบสิบปฏิกี
มีปึ้งมาเอ้าที่มันซัวเงิน10 บาทก็บ่ข้างทงข้างไทยมันว่าก็ซัวคือจะว่านั่นล่ะก็เลยว่า <laughs> บ่มีบ่สิเว้า <laughs> ซัวคือจะว่าแล้ว จักสิว่าจังไดมันต้องซัวเนาะจักสิไปหาอิหยังเลี้ยงแต่ลูกนมจนย่านเบิด ฝัดตรงเล็งตรงเล็งตรงเล็งลูกแลนนั่นคือลูกคือมาเป็นอ่อนคือลูกเอาแต่สวยส่วนนมฝัดตรงเล็งตรงเล็ง
นมฟันตะขางจริงๆว่ามันไปขายฟืม
โอ้ ย คันเว้าตะกี้มานี่ก็ทุกข์หลายว่ะ
โอ้ยนอเอา
ทุกข์เฉพาะอินพรหมยมราชส่งพรมาให้ข่อยข่อยก็จังข่อยได้บัดห้าร่ำได้บัดป๊าดโธ่
มันกะ
อ่อนซ้อนเนาะ
อ่อนซ่อน
อันรับเรียนมือเรียนคืนบ่ได้ใส่เงิน
อืม
ขึ้น อันขึ้นปงจุบกุบจุบกุบ
โอ้ย
ซื้อหน้าซื้อให้ซื้อสารพัดซื้อปึ๊ดทุแนวแม่
แล้วพอไปรับมันก็กองเอากองเอาเนาะ
สมบ่มีอีหลี
เออ <laughs> มันก็ขึ้นพ่วงไว้ตัวเขาก็มีแต่รับเอารับเอาไหม
เรื่อยๆอันเขาให้ไม้ต้นนั่นต้นนี้ก็ไปตัดก็ผัวเนาะตัดปาดนะตัดเงาตัดก็ผัว
เออ เออ
ตัดลงมาแล้วก็วัด3 เมตรจะเอาแป้นปูก็วัด3 เมตรก็ปาด ปาดแล้วก็เอาขึ้นค้อนมาได้บ่ก็โผ
เออ
ปาดปาดปาด
ปาลตีโผเอา
ก็ทีโผนั่น ผัวกับโผเมียกับโผเมื่อยผู้ใดผัวเมื่อยกับเมียเขาเมียเมื่อยกับผัวเขานะ
เออ
ขี้โผหาบมาดังไฟว่ะ
อาบุย
ว่านั่นเลยอันชีวิตของแม่ทาขึ้นวันทามันจึงเกี่ยงเอามาปู
เออ
วันตีเป็นตับพริกทั้งนั้นก็ปาดพริกทั้งก็ปาดก็ตีเป็นตับ
โอ
เอาวัดเรียงวัน้ทัดดีปึ้งมันบ่
เออ
มันซื้อจึงเนี่ยก็ซอยก็จะได้ซอยปีกันก็ผัว
ปัจจิโต
บัดตีเป็นตับก็ตีเป็นแผ่นแผ่นมันก็ซักไปแล้วมันก็ซักหนา ตีกันพุ่นวางความสู่เว
เอ อเนาะ
แม่ไปรับขอนแก่น
เออ
ตำรวจเนาะกระเป๋าดูวีดปี๊ดปี๊ด
เออ
หำจอดทำไมตำรวจเป้าอีหยังตำรวจแดนตำรวจตู่แม่นะ
เออ
อันอีหยังนะก็คือถูกต้องหมดดูลูกว่า
เออเออ
พอดีไปหอด สวัสดีครับมาแล้วมาสวัสดีครับบัง
เออเออเออ
แม่ต้องแปดแม่นบอกแม่ก็มีป้ายเนาะ
เออ
แม่นอยู่ครับให้เบิ่งหน้าแล้วเนี่ยตอนแม่รับนารัฐบาล
เออ
อันพุ่นเพิ่นอยู่ข้างนั้นก็มาขายทางนี้เนาะขายขาออกอีหยังล่ะแม่ว่า
อืม
แม่ทองแปนเพิ่นว่าเพิ่นม่วนแม่ด่ารัฐบาลนั่น
โอ้โหว่าสิมากวดดิ
เขา บอกบ่ได้
เออว่าสิมากวดดิ
บาดแม่ไปรับหลวงพ่ออันอยู่วัดแสง
เออ
เขาเอิ้นแบบ พระราชทานเพลิงศพเนาะเจ้าคณะใหญ่ๆเนาะ
อืม ครับ
รถทหารก็อื้อเขาเห็นบ่
เออ
รถตำรวจก็อื้อเขาเห็นป้ายแม่ทองแปนจอดแล่นอื้อมาหาแม่เพราะวัดดี อยากดังอยู่บ่แม่ว่าอยากดังนะแม่อยู่ใครอยากดังก็ไล่แม่ที่ได้เดินวัดเฮ้ยตั้งแต่โควิดยังบ่กล้าเขาว่า เจ้าดังแท้คันไล่แม่ในวัดนี่คือแม่สิดังต่อมาจากว่าตำรวจไล่จับแม่ต้องแปลนเขาก็จะว่าแม่ว่านะ
เออ เออ
ไปบ่แม่ว่าแม่ท่าตำรวจนะ
เออ
ตั้งแต่คอมเมนต์ผมยังบ่กล้ามันว่า
คุยกับเมียนนั่นแหละ
เขาก็ทีหลายเติบแล้วเขาจังสี่เนาะเขายกมาเป็นโป้เดียวเลย
เออก็สุดเนาะ อันบ่ได้นะคือว่าบ่ได้เพียงแต่ทำมือซื่อๆวันเนาะ
พยาบาลกำนันนี่ เพราะว่าเขาก็เป็นอำนาจล่างอำนาจกลางเนาะ
แม่น
เขามันอำนาจสูงสุด
เออ
แม่ยายทองแปนจังสี่
มาซอเฮาอ่ะ
มาจ่อว่าแล้วว่ามันเจ้าจะเล่นมาจับรถข่อยมันใจมันยกโป้ให้บอกขอพูดได้หลายเด้อแม่ก็ว่าอย่างนี้
เออ
แม่บริยานได้ตำรวจก็ได้
โอ้ยน้องแม่
ครับครับผมเล่นมายกโป้ให้จังสี่เด้อคุณว่า โอ้ยกูว่าจะเล่นมาอย่างบางครั้งมากูตกใจเบิดคุณว่า
อืม
จังกูบ่ผิดอย่างเลย แม่เรียนออก
เขาก็กันทั้งในเบิดสุคนล่ะผู้ใดก็ได้บ่ว่าทหารตำรวจหรอก
แม่จังหูสันศาสตร์ว่าพวกตำรวจตรงนี้เขาปากบ่ได้
เออ
เขาว่าบ่ได้เพราะเขาอำนาจลุมอำนาจล่างเนาะ
อืม
อำนาจต่อมาผู้มีอำนาจสูงสุดเขาก็ย่านตัว
โอ้โหล่ะคนเบิ่งดีๆมันลังเลยๆกัน
เบิ่งแม่เบิ่งแล้วก็เคาะหัวใจแม่นี่บุละ
เคาะหัวใจเคาะกุหลาบ
เออ ขอกุหลาบไปแล้วแน่
เขาก็ได้3K บักโดนหนึ่งเคาะได้เป็นอย่างคือขาดจะเบื่อเอาไว้อย่างเคาะปอกปอกปอกจังสินี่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 เห็นบ่นี่เคาะแม่เคาะนี่
เออ
นี่ นี่นี่นี่คันบ่เคาะมันก็บ่ขึ้นเค
เออ
ดอกไม้บ่ให้ก็บ่ได้ เพชรได้พ่อย
เออ
นี่ แตก ต้ม บ่แตกบ่ถึง ก็ได้ 4K ไว้แต่มัน 3K
เออเอา
เข้ามาลูกหลานเข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่ๆเฮา พ่อใหญ่ๆแล้วก็บางเทื่อแล้วก็ทายอยู่อ๋อโหลบ่ได้รักไก่รักควายเยอะ
โอ้แสดงว่าเบิ่งอยู่ต้นสัน
วะ ข่อยเบิ่งของเจ้าตลอดเด้อ
โอ้
อ๋อโหลผู้ใด รักหยัง
ละ
รัก
อายยังไง
ไก่บ่
ละไก่ตี
แล้วก็เท่านึงก็ขาไก่ด้วย ก็จะจัดตัวเขาเด็ดคนมวนคนยินเขาบ่ได้ไปผิดไปพลาด
เออ โอ้ คนเมืองบักหลายล้านเลยนะก็ได้
โอ้ย
บอกกันผู้ใหญ่บ้านประกาศ
ข้อยก็หัวอยู่พี่ติ เจ้าก็หัวอยู่พุ่น
ฮัลโหล เอาเนอะ
ประกาศให้พี่น้องฟังหน่อยพี่น้องอยากฟัง
เออ
ฮัลโหล
พี่น้อง
พยาเสียงพยาบาลนั่นเด้อผู้ใดรักไก่เราไปส่งก็เด้อ
ผู้ใดเลยไปขี่ที่หัวคอขาด อยู่รถสลากลางบ้าน
แม่ได้ผัวด็อกเตอร์ว่างั้นเนาะเงินเดือนมัน 60,000มันก็หักสหกรณ์หักประกันภัยหักตุ๊ดตุ๊ดตัดตัดหันหักหำหักคุยมันน่ะ
เออ เอา
เหลือ 20,000 20,000 บาทเนี่ย
เออ ปะโถ
เธอจะกินไปหอดสิ้นเดือนอีก เฮ้ยคอยท่าเลยเดี๋ยวทำเงินเดือนคู่เขาก็ว่าทีเดียวเห็นบอกมันมาว่าผู้ใดว่ากะลาหมอลำกะลาหมอลำแม่มึงบอกแม่ว่า
โอ้สิประมาทบ่ได้เด้อพี่น้อง
อีหยังสิดีต่อหมอลำ
เออ
หน้าห้านก็มีแต่เงิน
เออ
หลังห้านก็มีแต่เงิน
นั่น
เงินเดือนแม่ก็มีเงินมือแม่ก็มีเงินปีแม่ก็มีเงินปีก็คือเขาอัน
อืม
มาจำเฮาแม่นบอก
ครับ
เงินเดือนเฮาก็600 เดือนนี้ 700เงินมือเฮาก็ไปรับแม่นบอก
อืม อืม เออ
เงินมือเงินคืนเฮามีเบิด
ทั้งสั้นแหล้วมีแต่เงินกับเงิน
หาใจสิได้มึงได้เมียหมอลำมึงได้ดมด่าคุณไปยังแม่ก็ว่าสิแล้ว
พูดแหละ พ่อใจแห้ง
คันเฮาละเฮ็ดถึงเด้คันเฮ็ดบ่ถึงเฮ็ดบ่ลอยก่อยกอกขึ้นห้านมีแต่เตาง่อยง่อยเตาอยู่หั่น
เออแม่น
ง่อย บ่ถึงแม่นยังมันมีเบิดทุกสิ่งเด้
เออ
คันว่าสูตรขวัญสูตรขวัญบ่าวสาวสูตรขวัญขึ้นเฮือนใหม่สูตรขวัญเข้าสูตรขวัญนาคมีเบิดได้เบิด
เออ
ได้ทุกด้านบุญก็ทุกบุญ12หีด12ของ14บุญเดือนหนึ่งบุญหยังแม่ก็ได้เดือน2บุญหยังแม่ก็ได้เดือน3แม่ก็ได้
สูตรขวัญแหมสูตรขวัญเนี่ยเอาให้ฟังจากข่าวของมื้อนี่นะบัดเนี่ย
สูตรขวัญหยัง
สีมือนี้เป็นมือสัตว์วันดีเสียงคือแท้นั่นเด้
เจ้าคือบ่เอาไปสูตรเพิ่งไง
ฮะ
เจ้าคือบ่เอาลองไปสูตรเพิ่งไง
เอา คันมีกันขอบูชานำแหน่
โอ้ย ให้อยู่สบายให้
จังหวะนี่แหม่
เนื้อมันน่ะ
เออ
สูตรขวัญนาคเพราะว่ากองบวชมันหลายช่วงนี้
อืม
แต่งงานก็ ระวังไว้เดือน11 12เดือน4เดือน 6 ขึ้นบ้านใหม่
เออ นั่นแหละ ห้วยสิได้บูชานำอยู่ได้นี่
ขึ้นบ้านใหม่ก็สีสีมือนี่เป็นมือจันวันดีวันเศรษฐีมีนกเอี่ยงเป็นวันเสียงเอาขวัญมา
เออ
ภรรยาเมียมิงแก้มปิงสิงเตรียมเอาของตั้งแก้วบองและมีดพายเตรียมทาขวัญคม
อืม
ผ้าไปส้มไม่ปลาโบราณว่าเอาไม่แข็งเอาไม่แดงเลยไม่เตะกินการแพ้ในไพ่ แบกขวัญไปปั๊มถาขาบ่อยากเจ้าเฮือนไปเป็นเดือนยามออกใหม่
อืม
เอาต้นใหญ่ยุงยางเอามีดถางบึงหอดเงาแล้วบอกเราเอาลูกขาฝูงโมเทวดาเฝ้าอยู่เหตุตามปูคู่สอนตูดมันงอนโคดกงเพิ่นให้จงยาวมามองามตาไว้ก่อนหาเอาบอลลำซื้อปานเทียนเอาลำเหมือนเจ้าเมรุราชเอาเจ้าอาจดังงงอินทา
เออ
พูดแล้วสุดคนอย่าง
โอดโล
สุดขวนเขาก็ ไว้ว่ามามวนเจ้าของมวนเองผู้ใดบ่มวนก็ได้ไม่เฮ็ดออกไปมวนเบิด
มวนเหมือน
มักเบิด
อันดับแรกก็ต้องเจ้าของมวนก่อนเด้
อันนั้นแต่ก็ต้องของมวนก่อน
เออผู้ยังมวนน้ำ
คันเฮาบ่มวนเด้อผู้อื่นก็บ่มวน
เอ้าเมียนเหลือ
เราแล้วเราอีกอ้อยอินอยู่นะเสียงเฮาอันใดมันสิมวนเล่นไปที่ใด
เออ
อัน น่ารัก น่ารักพ่อใหญ่บ่ <laughs> พ่อใหญ่แล้วน่ารักแต่ใดเด้พ่อใหญ่แล้วบ่ได้น่าจังเด้แม่ใหญ่ก็น่ารักคือกัน
เออ
บัดนี้สูตรขวัญเหือเอาสูตรขวัญอันนาคมันบ่
เอาเบอร์หน้า
สีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีวันเศรษฐีอมุตตโส ตูกอันนี้แม่นตูกแม่ไม้จันขันอันนี้แม่นขันไม้แก้วตกแต่งแล้วผ้าควรย่อมา เด้อนะ
เออ
ว่าสุมังคลาสุภสวัสดีอริเลกไสสีสวัสดีจงมีแก่ผู้ขาทั้งหลาย ทั้งเทพานาคุตเทวบุตรเทวดาอินพรหมยมราชผู้องอาจกล้าหาญนี่ล่ะคนเชียงตุงเชียงรายเชียงใหม่
สวัสดีครับ โอ้ โอ้เอาครับครับกล่าวสวัสดีเราแล้วมันจากกันแล้ว
แล้วมักเจ้าคือหยัง
เออ
เบิ่งที่ละโตจริงล่ะ
เออ
ย่านคือชื่อเราบ่หนาแล้วบ่ได้ย่านได้พี่จังแม่นย่าน
ไอ้อย่างก็คือเรา
ก่อนหากินเฮาต้องเล่าได้อย่าว่าบ่เราอยากกี่อาจอยากกิน
โอ้ คน
อันเป็นหมอลำเฒ่าบ่หาก่อนเพิ่มใส่สิแต่เข้าสู่มือนอนฉี่ตั้งแต่กันก็สิว่าเอาได้ บางยศมันว่าแม่นความเจ้านั่นล่ะมัน
เอาแกจะใส่แต่ยุ่นเหรอ
ก็อยู่หนองบัวลำพู อยู่อายาโสนดิ
แกเยโซบ่
อำเภอกุสุม
โอ
บ้านหัวงัว เดี๋ยวนี้ไปหาขายเก็บ
้ ฮะ
ขี่เก็บขายส่งอาหาร
ขายหยัง
มันก็ได้มื้อละ700
เอา
800อยู่
ยังว่างเหรอ
มันก็หาเอาตัวรอดมันนั่นล่ะ
บ่
บ่พันว่ากัน อันคือแม่นี่แม่ก็ ภูมิปัญญาแม่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะนะ
อืม
รับรองว่าบ่ตายนะ
อืม
คนปานนี้อย่าคิดว่ามันสิตายเห็นว่าเฒ่าว่าสิตายบ่แม่นเด้อ
เอา
เฒ่าซ้ำนี้อย่าคิดว่าสิตายไว้หนุ่มซ้ำเจ้าอย่าคิดว่าสินานตาย
เออ
ไอ้ใหญ่เอ้ยยังไง
เอาขันจิตายเขาก็หายใจไว้ตัว ย่านแข็ง
เห็นบ่แม่ลำความบ่แม่นบ่ละบ่อึดดอก
เพิ่นยังหนุ่มเนาะอาจารย์อายุเท่าไหร่
อืม
มันบ่แม่นอันจะไปใส่จังไดว่าใหญ่หน้าย่านหน้าบ่ย่านบ่มิด
แม่นบ่ได้เนี่ย
อายุเท่าไหร่คะอาจารย์
66
50
66
16โอ้ปีว่า
โอ้เป็นน้องแม่4 ปี
แม่น
แต่เราเหงื่อเข่ง
เป็นพี่ไปปีหนึ่ง
66แม่ แล้วเพิ่น
66ยังอีก4 ปีก็ถึงแม่ เป็นน้องแม่4 ปีแม่
เอามาสิท่านเจ้าลือเนาะ วิ
ก็สิทาอยู่
เว้ย ช่วงหกผม66 70นี่เจ้าก็74เลยเนาะ สิท่านกันจังเทื่อดี
มันก็สร้างมันอยู่ว่าทาอยู่ มันก็บ่ทันแล้วเนี่ยอายุเนาะ
ถามดีบ้านเกิดที่ดีที่ไส
เกิดที่นี่นั่นน่ะเกิดอยู่ห้องม่วง
ก็จะบ้านเท่านี้
อุ้มน้องเป็นย่างอยู่สมัยนั้น
โอ้ว่ามันคน
พอก็แม่ดำหน้านี่น่ะ อันเครื่องบินมาลงทางมาลงวัดอยากไปเบิ่งน้ำบานเขาอุ้มคางนี่ก็อุ้มคางนี่ก็บ่หอดเขาจะเสียเครื่องบินจุดขึ้น
เครื่องบินนี่อย่างว่าลงนี่
อันคัปเตอร์นั่นมาจอดถามทางไปน้ำยืนมาลงวัดเฮิบเฮิบเฮิบบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เอา เอาเครื่องบินนาทีมาถามทางคนเลย
มันมาจอดถามอยู่วัดเนี่ย
เอามันคือบ่ขี่ไปรถ
มันจักว่ามันเดียวมันก็สิลงอยู่ตัว
โอ้ย
มาจอดประมาณ
เจ้าของขี้เคียงก็รอบแม่
ประมาณ30 นาทีสมัยนั้น สมัยแม่ เขาโรงเรียนอยู่นั่นไอ้มันมาลงแม่ยังจื้อได้อยู่
ขันว่ารถก็สิคือเนี่ยเนาะอันนี้เครื่อง
มันก็บ่คือสมัยสมัยนี้มันบ่มีโซเชียลบ่มี AV7 บ่มี อิหยัง บ่มีอิสริสระ สมัยยังอิสริมึงรู้ทางมึงถามกูแม่มึงหรือมึงคุกขี้มันยังว่า ก็ไปจังไรก็ถามแต่อิสริตัวสมัยมันสิถามตะกี้มันสิถามใส่ล่ะ
มันเฮ็ดหลายเที่ยแล้วเด้
ตะกี้มันก็บ่ทันแตกได้ดงน้ำยืนนั่นเขมรได้หลายนั่นลบกันดูๆนั่นส่องบุกส่องอันมา
ผมไปล่ำไปเห็นอยู่เขายิ่งกันตุ่มดำๆเนาะปืนใหญ่กับเขมรไหม
นั่นแหละ
กับอัน
เขาก็ถามทางตัว
โอ้ย
ยายทองแปนอายุเท่าไหร่ครับ70ลูกละ สบายดีบ่ครับทุกท่านสบายดีทุกท่านผู้เบิ่งก็สบาย
มางานนั่นขึ้นนี่ก็ดีอยู่
แม่ก็สบายดีพ่อใหญ่ย่านก็สบายดีสบายดีกันทุกคนดอกระบบที่โควิดน้ำบัตรเขาดอก
บ่ ประกาศ
ตากับยายหนูมากแห้งจ้า ขอบคุณลูกหล่ะฝากความขอบคุณไปหาเราในเด้อตากับยายลูกหล่ะ ว่าแม่ต้องแปลนขอบคุณมาหาเจ้าเด้ออีแม่ย่าเฮียจ้ะคันละมักอีหลีก็ส่งดอกไม้ให้แม่ก่อนนะแม่จังสิเชื่อ ขอบคุณลูกหล่ะดอกกุหลาบเสื้อเจ้าอยู่บ้านเสื้อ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 
เฮ็ดอยู่บ่รู้อยู่ค่ะ
อยู่ตลาดนี่ยังหน้าวัดเนี่ยมันหลายหลายหลายทั้งฝนตกแห้ง
นึ่งข้าวซุปแล้วบ่ลูก แม่สิไปตำเกียวใส่หม้อ
ทั้งฝนตกแห้ง
ว่าตั้งแต่ตำเกียวใส่เนี่ยอันย่อมาพี่แม่สิปรุงให้ย่านลูกปรุงบ่เป็น อีหลาตำเกียวใส่แล้วก็ย่อหม้อมา